วันนี้ผมนั้นจะมาเล่นเกม 99 คืนในป่าใน Roblox นี้ คิดว่าผมนั้นจะอยู่รอดถึงกี่วันไปดูกันเลย แม่งเอ้ยกูต้องมาตัดไม้อีก โอ้โห กูเบื่อไอ้แบบนี้ที่สุดเลยถ้ากูไม่ทำกูก็จะโดนกวางเข้าไปแดก ได้เวลาขโมยของแล้วมาเพื่อนเข้ามาเลย เราจะเป็นโจรด้วยกัน ไหนตรงนี้มีไหมไม่มี มีแต่โลหะเนี่ยกูเอาไปก่อนจะเอาไปบดได้ โอเค นี่ไงเปิดหีบมาเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะได้อะไร เฮ้ยหมามาได้ไง เอ้ยกูได้ปืนดีเลย มากูจะยิงละอ้าว เพื่อนกูแม่งฆ่าไปหมดแล้วเออโอเคดีไปมาของเต็มแล้วกูต้องเอาไปใส่ฟืนปั๊บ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 นี่โอเคกูเอาเหล็กนี่ไปบดไปมึงไปบดซะมึงมานี่ไอ้กระต่ายมึงโดนกูแน่เอ้ยเอ้ยมาดิโอ้โหแม่งกูไม่ได้ตีกระต่ายโคตรเกลือมากูเจออีกตัวแล้วมึงมานี่มึงมานี่เอ้ยมึงอย่าหลบดิไอ้ห่าเอ้ยแม่งตีไม่ค่อยเข้าเลยตีไม่โดนเลยแม่งมานี่โอ้กูได้แล้วเย้มึงมานี่หมาเวรมึงโดนกูแน่นี่ปรับมุมมองก่อนมานี่เลยมายิงยิงกูจะเอาหนังมึงเอ้ยเดี๋ยวนะกูได้แล้วกูได้แล้วอ่ะเปิดกล่องเอ้ยมึงมาทำไมเนี่ยเอ้ยหมาไอ้เวรเอ้ยมึงไปอ้าวอ้าวหายตัวมาดูดิกูจะได้อะไรได้น้ำมันก็ถือว่าดีอยู่นานดีมาเลยพ่อค้ากูจะเอาของมาขายนี่เอาเท้ากระต่ายไปกูเอาอะไรดีเอากระสอบก็ได้มาอีกอันนึงหนังหมาป่ามึงเอาไปนี่เอาไปเอาหอกก็ได้มึงมานี่หมาป่านี่กระจอกมาเลยอีกตัวหนึ่งนี่กระจอกมึงมานี่หมาป่านี่หมาป่าอัลฟาโดนกูยิงกระจอกกระจอกหาเลยแม่งเลือดกูเหลืองเลยอันนี้พ่อค้าเอาหมาป่าอัลฟาไปกูเอาถุงยักษ์ดีกว่าแม่งเอ้ยแม่งเพื่อนกูแม่งทิ้งหมดเลยกูก็ต้องมาทำคนเดียวเนี่ยตัดต้นไม้แล้วแม่งมาปลูกอะไรนะปลูกซ้อนปลูกซ้อนปลูกมาเอาเศษเหล็กใส่เข้าไปนี่ที่เหลือก็เป็นเนื้อเอาใส่เข้าไปเอาเหล็กกูแม่งหลงมาเอาไปมาเอาของเอ้ยเชี่ยแม่งกวางมาเชี่ยอะไรไงล่ะมึงอย่ามาตามกูโอ้ยโอ้ยกูเดินติดมึงอย่ายุ่งกูมานี่เอาไฟฉายส่องหน้าเลยโอ้แม่งมาทำอะไรมาไม่ได้เลยไอ้เหี้ยไฟฉายกูพังมึงอย่ายุ่งกับกูไอ้กวางแม่งดูเลือดกูก่อนใช่ไปเลยไปเลยไปให้ไกลแม่งโคตรหนาวเลยกูต้องเข้าไปในเอสกิโมดูดิว่ากูจะได้อะไรเปิดแล้วเข้าโอ้โหกูได้น้ำมันกูสาแบบหนาวตายเพื่อที่จะมาเอาของดูตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้เออล้มสักทีไอ้ห่าเอาฟืนมาใส่เลยตอนแรกกูก็จะไปหาเด็กแต่ว่ามีคนจะมาบุกรุกบ้านกูกูก็ต้องไอ้นี่มาก่อนเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมึงโดนกูปั้งปั้งไปหนึ่งดอกนี่ไงนี่ไงโคตรกากเลยนี่โดนกูยิงมากูทนไม่ไหวแล้วกูฟันมึงเลยกูฟันมึงเลยฟันใหม่นี่ไวกว่าต่อยเลือดรถก็มานี่มึงมานี่เออกระจอกชิบหายมาเลยมึงมานี่เลยมึงมานี่กูพอที่จะไปหาเด็กแล้วเตรียมตัวโดนแน่ไอ้พวกหมาป่ามึงมานี่เลยนี่เออมึงมานี่อีกตัวหนึ่งไข่ตัวเดียวพอมึงมานี่ฟันแม่งกูได้กุญแจแล้วมึงมานี่เลยเอามานี่โอ้กูโดนหมาไล่มึงอย่ามายุ่งกับกูดิพวกหมาไอหมานี่แม่งกูเกลียดชิบหายเลยเฮ้ยเร็วมึงไปสักทีเออไปไปเลยไปเลยชิวๆโอเคเอากุญแจไปนี่เปิดประตู เปิดประตูมานี่เลยไอเด็กดอกมานี่กูพร้อมที่จะมาช่วยมึงแล้วมาเลยเด็กน้อยกูลำบากก็เพราะมึงเลยเนี่ยไอ้ห่ามึงอยู่ในนี้ก็ดีอยู่แล้วแม่งเอ้ยตัวถ่วงกูมาอีกแล้วเจอรังโจรแล้วมึงมานี่ยิง ยิงเลยไอ้ห่ากระสุนกูหมดแล้วไม่ยังมีอีกตัวหนึ่งมาเลยมึงเจอหอกกูเสี่ยงมานี่ฟันกูฟันเออตายกูได้เหรียญด้วยมาเลยอีกตัวหนึ่งมาฟันนี่เออเอ้ย